ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัด 2 มาตรการช่วยลูกค้าได้รับผลกระทบโควิด -19 ระลอกใหม่ พักชำระเงินต้น ลดดอกเบี้ย จ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์ผ่านแอปพลิเคชัน GHB All ตั้งแต่วันที่ 11 ถึง 29 พฤษภาคม 2564 ข่าวจากธนาคารอาคารสงเคราะห์แจ้งว่านายฉัตรชัย ศิริไร กรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์เปิดเผยว่าตามที่นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้แถลงว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2564 ได้มีมติเห็นชอบมาตรการด้านการเงินเพื่อช่วยเหลือและบรรเทาผลกระทบการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระลอกใหม่ โดยให้สถาบันการเงินเฉพาะกิจขยายระยะเวลาพักชำระหนี้ โดยการพักชำระเงินต้นให้แก่ลูกหนี้ตามความสมัครใจ เพื่อลดภาระการชำระหนี้เป็นการชั่วคราวนั้น ในวันที่ 7 พฤษภาคม 2564 คณะกรรมการธนาคาร โดยนายยุทธนาหยิมการุณ ประธานกรรมการธนาคาร ได้มีมติเห็นชอบ ให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐ จัดทำมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้จากโควิด -19 เพื่อสนับสนุนนโยบายของรัฐบาลกระทรวงการคลัง และธนาคารแห่งประเทศไทย ด้วยโครงการธอส.รวมไทยสร้างชาติปี 2564 ผ่านมาตรการที่ 13 และ 14 ซึ่งเป็น 2 มาตรการใหม่ต่อเนื่องจากมาตรการที่ 1-12 ที่ธนาคารเคยให้ความช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ตั้งแต่ปี 2563 ถึงปัจจุบัน โดยจะเปิดให้ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้ามาตรการผ่านแอปพลิเคชัน GHB All ระหว่างวันที่ 11-29 พฤษภาคม 2564 โดยไม่ต้องเดินทางไปที่สาขาเพื่อลดโอกาสการแพร่ระบาดของโควิด -19 พร้อมทั้งจัดส่งเอกสารหลักฐานยืนยันว่าได้รับผลกระทบทางรายได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน GHB All ให้ธนาคารพิจารณา เช่น สลิปเงินเดือน หนังสือรับรองจากหน่วยงานต้นสังกัด ภาพถ่าย หรือสเตทเมนต์ เป็นต้น หรือกรณีไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถกรอกข้อมูลเพื่อแจ้งความประสงค์ขอรับความช่วยเหลือตามมาตรการได้ที่ www.ghbbank.co.th โดยมีรายละเอียดของมาตรการประกอบด้วย มาตรการที่ 13 พักชำระเงินต้น และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน ระยะแรกเป็นเวลา 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 31 กรกฎาคม 2564 สำหรับลูกค้าที่มีสถานะบัญชีปกติ ไม่เป็น NPL ไม่อยู่ในขั้นตอนของกฎหมาย และไม่อยู่ระหว่างทำข้อตกลงประนอมหนี้ ครอบคลุมทั้งลูกค้าที่ไม่เคยหรือเคยใช้ หรืออยู่ระหว่างใช้มาตรการความช่วยเหลือเดิมของธนาคาร และต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบด้านรายได้จากโควิด -19 รวมถึงยังไม่สามารถผ่อนชำระหนี้ได้ตามสัญญาเงินกู้ มาตรการที่ 14 พักชำระเงินต้น และจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยรายเดือน พร้อมลดดอกเบี้ยลงเหลือ 3.90% ต่อปี ระยะแรกเป็นเวลา 3 เดือน ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ถึง 31 กรกฎาคม 2564 สำหรับลูกหนี้ที่มีสถานะ NPL และลูกหนี้ NPL ที่อยู่ระหว่างการปรับโครงสร้างหนี้ ซึ่งจะพ้นสิทธิ์ การปรับโครงสร้างหนี้ที่ใช้อยู่หากใช้มาตรการที่ 14 และต้องเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการประกอบอาชีพหรือทำธุรกิจหรือการค้าเนื่องจากโควิด -19 และไม่สามารถผ่อนชำระเงินงวดให้ธนาคารได้ตามสัญญาเงินกู้ หรือข้อตกลงปรับโครงสร้างหนี้ หรือตามคำพิพากษา สอบถามรายละเอียดหรือติดตามข้อมูลข่าวสารของธนาคารเพิ่มเติมได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ Call Center โทร 026459000 ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ